ขอบคุณพี่ปูและลูกสาวด้วยนะครับ ซื้อสดไม่เก็บแวตเล่มพร้อมโอนทุกคันในร้านซ่อมฟรีสองปีนะครับกล่องเกียร์ อี ซี ยู อะไรอีกหนึ่งร้อยแปดสิบรายการโอ้ยนะครับทั่วประเทศไทยนะครับใครสนใจนะติดตามทักแชทได้เลยนะครับ นะครับมาแล้วไปแล้วนะครับส่งปทุมธานีเอง นะส่งพี่ปูแค่ปทุมธานีใกล้ๆผมไปหมด นะภาษีต่อมาให้หมดแล้ว นะครับรถสวยจัดเลย นะครับอันนี้ลูกค้าก็ได้โปรจอ Android กล้องถอยนะครับสมัครเป็นสมาชิกนะครับ นี้สมัครเป็นสมาชิกได้โปรจอ Android กล้องถอยไปด้วย สวยมาก นี่ครับท้ายหลังเดิม ไป นะครับรถสวย ไม่ผิดหวังส่งฟรีปทุมธานี โอ้โหทำความสะอาดสะอ้านให้เรียบร้อยครบหมดแล้วนะ เออ ไปดู สำรองหน่อย นะครับยางสำรอง นี่ครับครบหมด สบายใจได้ซื้อกับผมอุปกรณ์ข้าวของเครื่องใช้ในรถต้องครบหมดนะ ไม่ครบซื้อขายกันไม่ได้ นะถ้าเกิดใครอยากได้แบบนี้นะติดตามได้เลยโปรดีโปรแรงนะครับห้องเครื่องทำความสะอาดได้ครบหมดแล้ว นะครับฟรีจัดฟรีโอนฟรีดาวนะครับออกรถศูนย์บาทตังค์ไม่ต้องส่งฟรีทั่วไทยจัดไฟแนนซ์ฟรีทั่วไทยซื้อสดไม่เก็บแวตซ่อมให้ฟรีสองปีทั่วประเทศไทยฟรีทั้งค่าแรงค่าอะไรสองปีเต็มไปขึ้นรถสไลด์กันมาครับไปส่งฟรีปทุมธานีจ้า โอ้โหจอสวยจัดเลย กล้องถอยจอใหญ่ๆเลย ไปแล้วครับปทุมธานี ชั่วโมงเดียวน่าจะถึงนะ โอเค นะครับ นี่กระจกข้างสี่บาน นะครับกระจกข้างพับได้ นะครับอันนี้ก็แสดงให้ดูว่าอุปกรณ์ทุกอย่างใช้ได้ชัดเจนนะครับแอร์เย็นเพลงเพราะนะ นะครับแอร์เย็นเพลงเพราะเดี๋ยวเปิดเพลงให้ฟัง นะตัว Android นะครับนี่ครับใช้ได้หมดนะครับแอร์เย็นเพลงเพราะแล้วก็ส่งให้ฟรีทั่วประเทศไทยนะครับจัดให้ไฟแนนซ์ฟรีทั่วประเทศไทย เหมือนเดิมจ้ะซื้อสดไม่เก็บแวตนะครับใครสนใจแบบนี้ ติดตามกันได้ที่ Facebook Tiger Used Car นะครับ เรื่องรถไว้ใจพี่เสือเหมือนเดิมนะครับ warranty สุดพิเศษถ้าเกิดใครอยากได้แบบนี้นะครับชัดเจนทุกอย่างซื้อสดหนึ่งเล่มโอนเป็นชื่อให้ลูกค้าให้ภายในอีกหนึ่งวันสองส่งฟรีทั่วประเทศไทยค่าค่าโอนค่าดำเนินการผมออกให้แวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ผมออกให้ เล่มพร้อมโอนทุกคันในร้านถูกที่สุดประเทศไทยและดูแลหลังการขายสองปีเต็มทั่วประเทศไทยฟรีทั้งค่าแรงค่าอะไหล่สองปีเต็มสไลด์แบบนี้ถึงใจไหมนะครับปทุมธานีก็ไม่ขับส่งนะสไลด์ไปส่งดีกว่าสบายใจกว่านะครับถ้าเกิดใครอยากได้แบบนี้ติดตามได้ที่ Facebook Tiger Used Car หรืออยากได้รถคันไหนเราจำหน่ายรถยนต์กว่าร้อยคันนะครับมีเก๋งเล็กเก๋งกลางเก๋งใหญ่ เก๋งผ่อนเริ่มต้น ห้าพัน กระบะผ่อนเริ่มต้น หกพัน นะครับสนใจทักแชทข้อความมาได้หรือโทรมาได้นะครับศูนย์ เก้า สี่ สาม หนึ่ง สี่ หก สี่ตัว ศูนย์ เก้า สี่ สาม หนึ่ง สี่ หก สี่ ตัวอย่าลืมนะครับเรื่องรถไว้ใจพี่เสือครับ